สวัสดีทุกผู้ชมครับ วันนี้นะครับอยู่กับขนมปังนะครับ ปังเว้ยเฮ้ยนะครับไม่ใช่ว่าไม่สุภาพนะ แต่มันชื่อร้านปังเว้ยเฮ้ยนะครับก็เป็น เรียกว่าขนมปังชื่อดัง ซึ่งมีชื่อเสียงมา เรียกว่าระยะเวลาหนึ่งน่าจะหลายปีแล้วนะครับ ขนมปังปังเว้ยเฮ้ยนะครับ ซึ่งวันนี้ ก็เป็นปี 2563 หรือปี 2022 นั่นเองนะครับนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า เอ๊ะ ไม่ใช่สิ ปี 2565 สิ 63 มาจากไหน ปีนี้ปีที่ 2565 นะครับ แล้วก็ปีคศ 2022 นะครับ 63 มาจากไหนวะ นะ ก็มาดูกันว่านะครับ ขนมปัง ปังเว้ยเฮ้ยนะครับ ในปี 2022 เนี่ย จะมีไส้ เรียกว่าเยอะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ นะ มาดูกันนะครับ ซึ่งร้านที่ผมซื้อนี่ก็เป็นร้านสาขาร่มเกล้านะครับ อยู่ตรงข้ามม.เกษมบัณฑิตนะครับ เดี๋ยว ขึ้นแผนที่ให้ดูแล้วกันครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับนะ
อันนี้นะครับผมจะพามาดูแผนที่ปังเว้ยนะครับ สาขาร่มเกล้าเนาะคือตอนนี้บ้านผมอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้จุดตรงนี้นะก็ว่าแว้นออกมาปื๊ดปื๊ดมาตามนี้นะครับปื๊ดปื๊ดนี่ครับนะตรงเนี้ยนะวิทยาลัยเกษม บัณฑิตนะครับ ซึ่งปังเว้ยมันจะอยู่ตรงข้ามเกษมบัณฑิตก็คืออยู่ แถวๆนี้แหละนะครับ ก็ มีไหม มันมีชัดเจนไหมไม่มีเหรอเดี๋ยวเอาลงไปดูแล้วกันเว็บเนี่ย เอาลงมาเอาลงมา น่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับ น่าจะอยู่แถวๆนี้ มออยู่ตรงนี้ใช่ไหม ผมน่าอยู่แถวๆนี้แหละ ถ้าจะไม่ผิดนะ ลงไปปุ๊บ นี่ไง ลงมาปุ๊บเจอเลย <laughs> นะครับ นี่ไง ปังเว้ยครับ ปังเว้ยเฮ้ยอยู่นี่ครับนี่ เป็นปังเว้ยเฮ้ยสาขาร่มเกล้านะครับ ซึ่งไปตรงนู้นก็จะไปทาง สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ส่วนตรงนู้นนะครับ ตรงนู้น จะเป็นม.เกษมบัณฑิตนะครับนะ แล้วก็จะเป็นบิ๊กซี ใช่ไหมเดี๋ยวนะปึ๊บ นะเนี่ยเป็นบิ๊กซีร่มเกล้าตรงนู้นนะครับเป็นบิ๊กซีร่มเกล้าตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมองไปทางนู้นนะครับเป็นบิ๊กซีร่มเกล้า ส่วนร้านปังเว้ยคืออยู่ตรงนี้เลยนะครับ นะตรงนี้นะครับ ก็ใครสนใจก็ลองไปดูกันได้นะครับไอ้แผนที่เป็นยังไงวะ
เอาละ ผมเคยทำคลิปแล้วล่ะครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือทำแบบว่า ให้ดูว่ามีไส้เยอะไหมนะครับ โดยตอนนั้นคือการใช้มือนะครับ เดี๋ยวออกมาก่อนแล้วกันเนาะ ออกมาก่อน ซึ่งตอนนั้นผมก็ใช้วิธีการใช้มือแบบ แบะมันออกมา แกะมันออกมานะครับ ซึ่งมันทำให้แบบขนมปังยุ่ยลงไป ซึ่งมันทำให้ดูแบบไม่น่ากินนะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวจะใช้วิธีการเอามีด มีดและเขียงหั่นดูนะครับ จะได้เห็นชัดๆว่าขนมปังมันหนานุ่มไหมแล้วก็มีไส้เยอะไหมเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ปีนี้ปี 2022 นะ มาดูกันนะครับนะ ก็ที่ผมกินก็จะมี ฝอยทองนะครับฝอยทองกับอันนี้เป็นหมูหยองนะครับ มีฝอยทองกับหมูหยองนะครับนะมาดูกันนะครับ จะเป็นยังไงนะ เอาเป็นหมูหยองก่อนแล้วกันเพราะว่ามันอยู่แกะมาแล้วนะครับนะ มาดูกันว่าหมูหยองนะครับไส้จะเป็นยังไงนะจะเยอะหรือเปล่านะครับนะ มา หั่นตรงกลางนี่หั่นตรงกลางเลยเนาะตรงกลางเลยนี่ตรงกลางเลย ฟึบ รู้สึกได้ถึงความหนาของหมูหยอง ฮึบโอ้โห ไส้ทะลักไส้ทะลักเห็นไหมทะลักเลยทะลักไม่รู้โฟกัสกล้องได้ป่ะเดี๋ยวขอกดโฟกัสแป๊บนึงนะ เนี่ยได้อยู่ละประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ปังเว้ยเฮ้ยนะครับปี 2022 ไส้ยังคง แบบ แน่นเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมนะครับแน่นเหมือนเดิมเลยครับไม่เปลี่ยนแปลงนะครับโอ้โห ดึงขาดออกจากกันสินี่ครับ ขนมปังยังคง บางเหมือนเดิมนะครับแต่ก็นิ่มเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไส้เหมือนเดิมหนามากดูดิหลุดออกมาเลยนะครับเดี๋ยว เอาใส่จานไว้ดีกว่านะครับ อันนี้เป็นหมูหยองนะครับ ชิมก่อนได้ไหม <laughs> ใช้ได้มือเปื้อนแล้วตอนนี้นะครับอ่ะ ต่อไปมาดูฝอยทองดูครับว่า ไส้จะเป็นยังไงจะเยอะไหมนะครับนะ ฝอยทองนี่ ติดสกอตเทปมาครับจึ๊บนะ ฝอยทองก็มีฝอยทองโชว์อยู่ข้างหน้าจะได้รู้ว่าเป็นฝอยทองนะครับมา หั่นครึ่งเหมือนกันนะครับดูว่าไส้จะแบบ หนานุ่มเยอะไหมนะครับ ฝอยทองออกมาแล้วกัน นะโอเค มาลองกัน สัมผัสได้ถึงฝอยทองครับสัมผัสได้ถึงฝอยทอง เอาละ มาดูกัน1 2 3ดูไส้ซะก่อน เยอะนะเนี่ยเยอะนะเนี่ยไม่ใช่ไว้น้อยๆไม่ใช่น้อยๆนะโอ้โหนี่ครับ ก็ยังคงเป็นขนมปัง ที่มีไส้เยอะอยู่เหมือนเดิมนะครับยังไม่เปลี่ยนแปลงครับนะก็คือ เมื่อก่อนไส้เยอะยังไงนะครับตอนนี้ก็ไส้ก็เยอะเหมือนนั้นเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่า เมื่อก่อนจริงๆอาจจะเยอะกว่านี้หรือเปล่านะแต่ว่า ด้วยณปัจจุบันณตอนนี้นะครับที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ยผมว่าเนี่ย ผมก็ถือว่ามันเยอะนะ เยอะมากนะ ซึ่งตอนนี้ เมื่อก่อนมันจะก้อนละ20 บาทนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ ด้วยวัตถุดิบด้วยเวลาอะไรต่างๆนานาทำให้ มันแพงขึ้นมาครับ ตอนนี้อยู่ที่ก้อนละ 25 บาทนะครับ แต่ว่า 25 บาทด้วยไส้ขนาดนี้นะครับ ผมว่า มันก็คุ้มค่าอยู่นะครับ ผมถือว่ามันยังคุ้มค่าและได้เยอะอยู่นะครับ ก็ ใครสนใจก็ลองตามหาดูแล้วกันนะครับ เพราะว่า ปังเว้ยเฮ้ยมีหลายสาขามากครับเยอะมากครับเนี่ยให้ดู นี่ครับ คือเห็นไหม เนี่ยพวกเนี้ยที่เขาบอกเนี่ยอันนี้คือสาขาของปังเว้ยเฮ้ยนะครับ ซึ่งมีเยอะมากนะครับ ก็ลองค้นหาดูกันแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่า รสชาติมันก็อร่อย แล้วก็ได้เยอะด้วยนะครับ 25 บาท คุ้มค่ามากนะครับ คุ้มค่านะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้ สรุปว่าปังเว้ยเฮ้ยปี 2022 นะครับ ไส้ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ คุ้มค่าเหมือนเดิมครับ อร่อยเหมือนเดิมนะครับโอเคฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับอ๋อเดี๋ยวขอลืมไปอีกนิดนึง คืออันเนี้ยมันมีแค่ไส้ฝอยทองกับไส้ หมูหยองนะครับ แต่ว่า ปังเว้ยเฮ้ยไส้มันเยอะมากนะครับ มีอยู่ประมาณนู่นน่ะประมาณสัก20 กว่าไส้ได้อะเยอะจนแบบผมงงว่า <laughs> ทำไมมันเยอะขนาดนี้นะครับ แต่ว่า ด้วยที่ว่ากินคนเดียวก็เลยซื้อมาแค่2ไส้เท่านั้นเองนะครับ มันไม่ใช่มีแค่ไส้แค่นี้นะ มันมีเยอะมาก ผมจำไม่ได้มีอะไรบ้างแต่มีเยอะอะ ก็ลองไปค้นหาดูกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ลองไปซื้อกินดูแล้วกัน ผมว่าคุ้มค่าอร่อยนะครับนะโอเค เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องจากลากันจริงๆแล้วครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ